สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาหา เลาะเบิงบ่วงหนูนะครับพี่น้องที่ผมใส่ไว้เนาะแล้วก็ผมสิพาไปหายามรอบดักปลานำครับพี่น้องใส่ไว้น้ำไอ้ ปลามันสิเริ่มขอนครับมันแล่นเข้าน้ำสระน้ำหยังนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ วิธีแบบบ้านๆนะผมดัก บ่วงหนูไว้ครับพี่น้อง ดักไว้บ่หลายดอกครับพี่น้องเห็นมันมีคลองเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ก็มื้อนี้สิออกไปทุ่งนากัน พาพี่น้องเลาะเบิ่งกับดักหนูเนาะเพราะว่าเฮาใส่ต้องใส่ถิ่มไว้นะครับพี่น้องต้องใส่ถิ่มไว้แล้วก็ เดี๋ยวจังเบิ่งกันครับผมว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับไปครับผมไปลุยไปเบิ่งนำกันครับ ไปครับ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงครับผม6 โมงเช้า เนี่ยผมใส่ไปพ่นปลาหยาค่านะครับพี่น้องน้ำปลาหยาค่าครับ มองทางปุ่น ปลาหยาค่าพ่นนี่แหละครับผมมองนั่น เห็นมันมีคลองหนูเนาะ ไปครับผมไปเลาะเบิ่งน้ำกันครับ นี่บ่ผ่านพี่น้อง นี่บ่ผ่าน โอ้หลังนี่ผ่านเด้ครับพี่น้อง นี่ ลากเหี่ยวลากบ่วงมานี่แล้ว เบิ่งกันครับผม ผมว่ามันหนูอยู่นั่นนี่ลากมาแล้วนี่ แม่นบ่พี่น้อง เสร็จละ โอ้ นี่ครับผม หนู ตัวบ่ใหญ่ โอ้ นี่ครับผม เตรียมแรกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงไปเลย เอาใส่ทั้งถุงสิละ <laughs> ใส่ไปคว้างนี่น้ำนี่พี่น้อง จึงติ้งติง อุ้ย โอ้ตัวหน่อยเถอะพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้มันหน่อยไปพี่น้องเดี๋ยวผมจิปล่อยมัน อาจจะเป็นลูกมัน นี่ครับผม ปล่อยมัน ตัวหน่อย โอ้แสดงว่า หน่อยไปครับตัวนี้ แสดงว่ารุ่นน้อยนี่หลาย แง่ไปใส่เนาะ อย่ากัดกันเด้อ พี่น้อง ปล่อยไปไป ไปเร็วไป น้อยก็มาติดโอ้ ไปแล้วครับ บ่ถือครับ เมียมันเขาเจ้าไปกินแล้วบ่พี่น้อง ของหน้าเพิ่นเอาไปกินแล้วบ่ บ่ถือครับพี่น้อง นี่เขาใส่ไว้ในคลองมัน คลองก็บ่ถือ ตัวใหญ่บ่ยั่งคือพี่น้องยั่งแต่ หนูหน่อยคือ โอ้ยแมงวัน แมงวันหลายพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดสวน มาน้ำขี้ไก่ นี่ครับพี่น้อง หวยมัน ตัวใหญ่ไปใส่นอพี่น้อง นี่ กล้วย มันใส่ไปนี่คล้องไปนี่ ว่าถือครับ มันก็บ่ถึกนะ ครับผม หูมันอยู่ เอ้ยหนูหน่อยแค่ โอ้ย เหม็นขี้ไก่ ย่างกายสวนเขาเจ้า ทั้งขี้ไก่ทั้งแมงวัน บ่อยๆ หุ่มใส่คน โอ้ โอ้ยหลายแฮงพี่น้องโอ้ย เขาเจ้าอยู่สวนมันบ่จ่อเจ้าคือ ฮอยหยังคือหมุนเอหลีพี่น้อง เอา เป็นแนวนี้ หนูมันหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หนูน้อยบ่ นี่ครับผมบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนานะครับส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็สิเบิดแล้วนะครับพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วหน้าไผก็ได้ โล่งเบิดแล้วพี่น้อง <coughs> หนูก็อึดนะครับพี่น้องเนาะ อึดอยู่เด้เพราะว่า <laughs> ตั้งผมก็เจ้าหาหนูดีครับพี่น้อง <laughs> คนแถวนี้มักหาหนู ครับผมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับพี่น้อง โล่งแล้ว ปุ่นนะรอบ เฮาใส่อยู่ปุ่น เหมือนกันนะพี่น้อง ซุปไปนี่ <laughs> งูตายพี่น้องตัวบักใหญ่เลย ปลาเข้าบ่ล่ะ คือบ่มี โอ้ ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อย เอาไว้นี่ซะก่อนพี่น้อง พอกระเทิน พอกระเทิน ปลาบ่พี่น้องนี่ <coughs> ค่อน้อย ปลาค่อน้อยอยู่ตัวสองตัว เอาไว้นี่แหละพี่น้อง พอกระเทิน <laughs> น้อยโพด เอาพี่น้อง สรุปผลงานเฮาก็คือ หนูหนึ่งตัว โอ้โห ได้หนูมาหนึ่งตัวนะพี่น้องเนาะ จริงๆ ได้สอง ตัวหนึ่งมันน้อยบ่เอาครับพี่น้อง แล้วก็นี่ ปลาเฮาพอกระเทินนะครับพี่น้อง ปลาตัวน้อย ปลาค่อน้อยสองสามตัว บ่ตัวใหญ่ก็เลยเอาคาไว้หั่นนะพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไฮ่มานาเนาะครับพี่น้อง กับผมใส่หนูไว้มานำทางตอนมานาตอนค่ำ ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนำครับพี่น้อง ฟ้าวใส่มาใส่ค่ำๆ <laughs> เห็นไอ้คลองมันไว้ ก็ตัวนี้ก็ไคอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวหนึ่งมันน้อยไป ก็เลยปล่อยมัน ก็มาเลาะเบิ่งรอบปลา ก็บ่เข้าครับพี่น้อง บางเทื่อมันก็โดดข้ามลงสระไปเบิดละ คือซุมตัวใหญ่ยังแต่ปลาค่อน้อย พอดิ้นๆ แดดๆ อยู่นำมันก็เอาไว้หั่นล่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆ นะครับผม เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว บางหม่องเพิ่นก็ทันได้เกี่ยวครับพี่น้อง หม่องใดน้ำท่วมหลายๆ เนี่ยมันเฮาก็ขึ้นใหม่เนาะพี่น้อง มันขึ้นชุดสอง <laughs> เพิ่นทันได้เกี่ยวเนาะ ของเฮาก็เกี่ยวไปแล้ว ดีแน่ที่ว่ามันบกเร็วเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ตอนที่มันท่วมน่ะ ข้าวมันสูงเนาะ มันก็ ข้าวมันใหญ่แล้วนะ มันก็เลยแบบว่า พอมันท่วมแล้วมันลดเร็วก็บ่ได้ตายปานใดครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็ข้าวบ่เต็มเนาะครับพี่น้อง มันก็สิเป็นข้าวลีบนำนะครับพี่น้อง ฮวงก็สิบ่ค่อยเต็มปานใด ก็สิประมาณ 70-30 นะครับผม ได้ 70 เสียประมาณ 30 ต่อฮวงนะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ ก็นี่ครับผม เอาวิถีแบบบ้านๆ มาฝากนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ